สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปหลักร้อยบนนะคะ 3 ตัวสูตรเก่า คลิปนี้นะคะแอดก็ จะนำเสนอเพียงแค่สูตรเดียวนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่1ใช้หลักหน่วย แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่1ใช้หลักหน่วยเหมือนกันนะคะ7นะคะ หลักหน่วย บวก4นะคะ หลักหน่วย7นะคะ บวก4ได้11นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ1นะคะ1บวก1ได้2นะคะ2บวก1ได้3เลขที่ออกนะคะ116เข้าที่1นะคะ หลักร้อย ถัดมานะคะ3บวก3นะคะ ได้6 6บวก1นะคะ ได้7 7บวก1ได้8นะคะ เลขที่ออก6 9 0นะคะ เข้าที่6นะคะ งวดถัดมานะคะ7บวก7นะคะ ได้4 4บวก1นะคะ ได้5 5บวก1ได้6นะคะ เลขที่ออก5 9 3นะคะ เข้าที่5หลักร้อยนะคะ งวดถัดมานะคะ4บวก1ได้5นะคะ5บวก1ได้6 6บวก1ได้7นะคะ เลขที่ออก 504นะคะ เข้าที่5งวดถัดมานะคะ6บวก7นะคะได้13เลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1ได้4 4บวก1นะคะ ได้5เลขที่ออกนะคะ503เข้าที่5นะคะ งวดถัดมานะคะ5บวก8นะคะได้13เลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1ได้4 4บวก1นะคะ ได้5เลขที่ออกนะคะ3 3 6เข้าที่3นะคะ งวดถัดมานะคะงวดวันที่1สิงหาคมนะคะ1บวก1นะคะ ได้2 2บวก1นะคะ ได้3 3บวก1ได้4นะคะเลขเด่นที่ได้คือ2 3 4นะคะ อุ้ยขออภัยค่ะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะหลักร้อยนะคะ เด่น2 3นะคะแล้วก็4สูตรนี้นะคะก็เพิ่งเดินทั้งหมด6งวดนะคะ6งวด ตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก116นะคะ เดินมาทั้งหมด6งวดงวดนี้ถ้าเดินต่อนะคะก็เป็นงวดที่7นะคะ ก็ขอให้เดินต่อเนาะ ส่วนหลักร้อยสูตรอื่นนะคะสูตรเก่าก็งวดที่ผ่านมานะคะ หลุดนะคะก็จะเข้าเพียงแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ